สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปลุกพลังวิเศษในตัวคุณ วันนี้เราจะมาพูด ในหัวข้อ แปด วิธีอ่านใจ อ่านความคิดของคน รับชมและรับฟังได้เลยครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมส่งคลิปดีๆเหล่านี้ ให้กับคนที่คุณรัก ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาความเข้าใจในจิตใจของมนุษย์ และเปิดมุมมองใหม่ๆในการอ่านใจอ่านความคิด ของผู้คนรอบตัวเรา หัวข้อในวันนี้คือ แปด วิธีอ่านใจอ่านความคิดของคน เป็นแนวทางที่คุณสามารถฝึกฝน และนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ เพื่อความสำเร็จในงาน หรือเพื่อเข้าใจคนที่คุณรักให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มต้นกับวิธีแรกกันเลยครับ วิธีที่หนึ่ง ฟังสิ่งที่เขาไม่พูดให้เป็น หลายครั้ง ความจริงไม่ได้อยู่ในคำพูด แต่อยู่ในสิ่งที่เขาเลือกที่จะไม่พูด เวลาคนพูดถึงเรื่องสำคัญ แต่เลี่ยงประเด็นบางอย่าง หรือเปลี่ยนเรื่องกระทันหัน นั่นอาจเป็นสัญญาณของความรู้สึกที่เขาไม่ต้องการเปิดเผย ลองสังเกตดูว่า เขา ข้าม เรื่องไหน เพราะบ่อยครั้ง ความลับจะซ่อนอยู่ในความเงียบ วิธีที่สอง อ่านจากสายตาและการมองของเขา ดวงตา คือหน้าต่างของจิตใจ สายตาที่มั่นคง สะท้อนถึงความจริงใจ สายตาที่หลุกหอลิกอ บ่งบอก ถึง ความลังเล หรือซ่อนบางสิ่งไว้ ถ้าคนคนหนึ่ง มองคุณเวลาพูด แสดงว่าเขาใส่ใจ ในสิ่งที่เขาพูด แต่ถ้าเขาหลีกเลี่ยงสายตาคุณ อาจกำลังซ่อนบางอย่างอยู่ในใจ วิธีที่สาม สังเกตท่าทางและภาษากาย ภาษากาย คือภาษาที่ไม่ต้องพูด แต่กลับส่งพลังได้มหาศาล การ กอด อก อาจหมายถึงการปิดกั้นหรือไม่เปิดใจ การขยับเท้าบ่อยๆ อาจแสดงความกังวลใจหรืออยากออกจากสถานการณ์นั้น แม้แต่รอยยิ้ม ก็มีหลายแบบ ยิ้มจริงใจจะสะท้อนผ่านตา แต่ยิ้มฝืนๆมักจะหยุดอยู่ที่ริมฝีปาก วิธีที่สี่ ฟัง น้ำเสียง ไม่ใช่แค่คำพูด คำพูดอาจโกหกได้ แต่น้ำเสียงนั้นซื่อตรงกว่ามาก น้ำเสียงที่ราบเรียบ อาจแสดงถึงความเฉยชาหรือซ่อนความรู้สึก น้ำเสียงที่สั่น อาจบ่งบอกถึงความกลัวความไม่มั่นใจ การเน้นคำบางคำ หรือการเว้นจังหวะก่อนพูด อาจเผยให้เห็นว่าคำเหล่านั้นสำคัญต่อใจเขาเพียงใด วิธีที่ ห้า สังเกตคำพูดซ้ำๆ เวลาคนพูดถึงบางเรื่องซ้ำๆ แสดงว่าเรื่องนั้นอยู่ในใจเขาเป็นพิเศษ บางคนพูดถึงความสำเร็จเดิม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะภายในอาจยังต้องการ การยอมรับ บางคนพูดถึงความเจ็บปวดเก่า เพราะเขายังไม่เคยเยียวยาอย่างแท้จริง การฟังด้วยใจจะทำให้คุณเข้าใจความคิดที่อยู่ลึกกว่าคำพูด วิธีที่ หก ใช้คำถามปลายเปิดเพื่อเปิดใจเขา คำถามที่ดี สามารถเปิดประตูหัวใจคนได้ คำถามปลายเปิดเช่น คุณรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ หรือคุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต คำถามแบบนี้ไม่ใช่แค่เพื่อได้คำตอบ แต่เพื่อเปิดโอกาสให้เขา เผยความคิดความรู้สึกที่แท้จริงออกมา วิธีที่ เจ็ด ฟังด้วยใจไม่ใช่แค่หู การฟังอย่างแท้จริง คือการรับรู้ ทั้งคำพูดน้ำเสียงท่าทาง และพลังงานที่แฝงอยู่ ในบทสนทนา อย่าคิดจะตอบกลับทันที แต่ให้ฟังอย่างเข้าใจ เพราะเมื่อคุณฟังด้วยใจ อีกฝ่ายจะรู้สึกปลอดภัย และกล้าเปิดเผยความคิดที่แท้จริงมากขึ้น วิธีที่ แปด ฝึกสังเกตจากสิ่งเล็กน้อย นิสัยเล็กๆ พฤติกรรมเล็กน้อย สามารถเปิดเผยโลกในใจของคนคนหนึ่งได้ วิธีที่เขาวางของ วิธีที่เขาทักทาย แม้แต่ของที่เขาเลือกใช้ ล้วนเป็นภาพสะท้อนของความคิดความรู้สึกภายใน ผู้ชายที่จัดโต๊ะทำงานเรียบร้อยเสมอ มักเป็นคนที่รักความเป็นระเบียบในชีวิต ผู้หญิงที่เลือกสีเสื้อผ้าที่สดใส อาจเป็นคนที่มีความหวังในหัวใจเสมอ สรุปท้ายคลิป ทั้ง แปด วิธีนี้ คือศิลปะแห่งการอ่านใจคน ซึ่งไม่ได้อาศัยเพียงแค่เทคนิค แต่ต้องอาศัย ความตั้งใจ และความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะฟัง ที่จะสังเกต และเปิดใจรับความรู้สึกของผู้อื่น คุณจะค้นพบว่า มนุษย์ทุกคนล้วนต้องการการเข้าใจ มากกว่า การตัดสิน และเมื่อคุณเข้าใจคนอื่นมากขึ้น คุณก็จะเข้าใจตัวเองมากขึ้นเช่นกัน หากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้คุณมีหัวใจที่ละเอียดอ่อน และดวงตาที่มองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น สวัสดีครับ ขอบคุณครับ